เอาดีพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี ครับ
นี่เราอยู่กับเจ้าของร้านฟิลนะครับผมสาขาประเทศไทยนะครับเป็นอาหารพม่าแบบพรีเมียม
สวัสดีครับ อ่ะก่อนที่ผมจะอธิบายผมอยากให้ลองชิมก่อนแล้วพิสูจน์ว่ามีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่น
อ่ะคุณลองเลยคุณลองเลย
เดี๋ยว แป๊บนึงเอาพ่อครัวนำเข้ามานะครับจากเมียนมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น
นำเข้าหรือลักลอบครับ
ก็หลังไมค์คุยอีกทีได้ไหมฮะ
มิงกระบาซิตัตตาตา
แปลว่าอะไรอ่ะ
มิงกระบานี่คือภาษาพม่าแปลว่าสวัสดี
ซิตตาตาตา
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโภชนาเกรียน
อ่ะอยู่กับเรานะครับผม2 คนนะครับแล้วตากล้องอีก1คนนะครับวันนี้นะฮะพี่เจสสีทำหน้าที่ตากล้อง
ครับผม ครับผม เขาพูดอะไรไม่ได้แล้วเมื่อวานไป4 โมงมา
อ๋อตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ท่าน้ำประตูเรือ
ท่าเรือประตูน้ำ
ครับผม
ทำไมเปิดรายการมาต้องเป็นภาษาพม่าไม่เข้าใจ
ก็วันนี้ได้ยินว่าเราจะไปกินอาหารพม่าไม่ใช่หรอแต่ว่าเป็นอาหารพม่าที่เหมือนอะไรที่คุณบอกว่าเหมือนเป็นเหลาของ
เป็นเหลาแบบพม่าเป็นพรีเมียม
คือคล้ายๆกับว่าเราจะมาทานภัตตาคารพม่า
รับรองว่าไม่มีใครเคยเห็นและหลายคนนะฮะไม่เคยกินแน่นอนนะครับหน้าตาเป็นไงไปดูพร้อมกันไหม
ได้ดิมีบัตตาตา
ขึ้นมาจากท่าเรือประตูน้ำนะครับเดินมาประมาณ50
ครับผม
เมตรนะครับอยู่ตรงนี้เลยใกล้มากทีเดียวนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีอย่างนี้อยู่ในกลางเมือง
คือถ้าสมมุติว่าคนที่จะเดินทางจากกรุงเทพหรือว่าทางฝั่งนู้นฝั่งนี้คือขึ้นท่าเรือที่ไหนก็ได้แต่ว่าลงที่ท่าเรือประตูน้ำ
ถูกต้องนะครับ
เสร็จแล้วพอลงจากท่าเรือประตูน้ำเสร็จนี่ครับเดินตามเส้นทางเลยเลี้ยวซ้ายมาแล้วเดี๋ยวเจอโค้งเลี้ยวขวาแล้วเจอร้านเลยครับ
ใช่ ครับผมนะครับแต่ว่าถ้าใครขับรถมาก็มีที่จอดนะฮะแต่ว่าที่จอดจะหายากนิดนึงนะครับ
ที่จอดแถวนี้เขาคิดเป็นชั่วโมงด้วย
ชั่วโมงละเท่าไหร่ครับ
60 นาทีไง
เฮ้ยแม่งมีมุก
ไปเลยนะไปเลยนะ
เอาดีพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดี
นี่เราอยู่กับเจ้าของร้านฟิลนะครับผมสาขาประเทศไทยนะครับเป็นอาหารพม่าแบบพรีเมียมนะครับมีอะไรเด็ดบ้างพี่โชว์หน่อยดิ
ครับ สวัสดีครับ ครับ ครับเชิญเข้ามาดูเลยนะครับผมก็อันนี้เป็นอาหารที่เขาเรียกว่า
ครับ
ready to eat นะครับสำหรับคนเมียนมาที่จะมาถึงแล้วมีความเร่งรีบตอนกลางวันนะครับสามารถตักทานข้าวได้เลยนะครับ
คือมันเหมือนอาหารตามสั่ง
เหมือนอาหารตามสั่งครับผมถ้าจะถามผมว่าเมนูแนะนำตรงนี้มีอะไรบ้างที่ขายดีๆของผมเลยนะครับหนึ่งก็คือแกงกะหรี่แพะนะครับ
ใช่ไหม กะหรี่แพะ
ใช่ครับเราใช้ส่วนสะโพกแพะนะครับผมส่วนนี้จะมีความนุ่มนะครับเอามาตุ๋นจนเปื่อยนะครับผม
ครับ ว้าว
แล้วก็มาทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะครับผมแล้วก็ยังมีแกงเผ็ดกุ้งนะครับแกงเผ็ดกุ้งเนี่ยเป็นอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารคล้ายๆข้าวกะเพราบ้านเราคนเมียนมาชอบกินเป็นพิเศษนะครับทานร่วมกับอีกอันหนึงก็คือยำกระเจี๊ยบครับยำกระเจี๊ยบเนี่ยจะเป็นอาหารคอยตัดเลี่ยนนะครับคอยตัดเลี่ยน
ครับ
นะครับผม
ลิ้นขัดเลย
ใช่ใช่ใช่ station ต่อไปนะครับพอเลยมาตรงนี้นะครับ station ต่อไปก็คือตรงนี้เราจะทำเป็นขนมจีนพม่าหรือชื่อ โมฮิงกา อันนี้เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของเรานะครับผมก็เป็น
อันนี้ขนมจีนเหรอพี่
อันนี้เป็นพวกน้ำเต้าเครื่องเคียงครับขายเราจะเอาไว้กินขนมจีน เดี๋ยวขึ้นบนโต๊ะเนี่ยจะเห็นพวกนี้เป็นของเครื่องเคียงหมดเลย
อ๋อคือนอกจากอาหารตามสั่งแล้วเนี่ยเขาที่นี่ยังมีเป็นอาหาร
ครับ นี่ครับ
à la carte อีกสามารถสั่งได้
ทุกเมนู ถูกต้องครับอาหารราคาสั่งสามารถสั่งได้เรามีเป็น 100เมนูเลยครับ
ใช่ไหม งั้นเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้เลยครับ
นี่นะครับผมเต็มโต๊ะเลยรอบนี้โอ้โหมีอะไรบ้างพี่แนะนำเลย
ครับก็เริ่มแรกนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นยำเส้นพม่านะครับหรือภาษาพม่าเรียกว่านานจีโต๊ะนะครับผมต่อไปก็เป็นเมนูเด็ดของเรานะครับก็คือแกงแพะนะครับแกงกะหรี่แพะนี่เองนะครับผม
ครับ
แต่ว่าแกงแพะเนี่ยเขาบอกว่าแกงแพะของร้านฟิลเนี่ยไม่มีกลิ่นสาบเลยจริงหรือเปล่า
ไม่มีกลิ่นสาบเลยครับ
เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่กินพวกเนื้อแพะเนื้อแกะไม่ค่อยได้ sensitive มากเลยเรื่องกลิ่น
อ่ะก่อนที่ผมจะอธิบายผมอยากให้ลองชิมก่อนแล้วพิสูจน์ว่ามีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่น
อ่ะคุณลองเลยคุณลองเลย
เดี๋ยว แป๊บนึงให้พี่อธิบายให้หมดก่อน
ไม่ต้องกินเลยกินเลย
กินก่อนครับถ้าเกิดว่าไม่ดีผมไม่ต้องอธิบายแล้ว
ไม่เคยกินอันนี้อะไรแพะเหรอ
แพะ
แพ้ค่ะ
แพะครับแพะครับ
แพะมีรับบาป
คืนนี้หอนแน่นอน
เดี๋ยวแพะหรือสุนัขพี่
โทษโทษ โทษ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 
เป็นไงคะ
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
เออจริงไม่มีกลิ่นสาบเลยมันต้องมีสูตรเฉพาะป่ะครับ
เรามีวิธีการหมักแบบว่าเอาพ่อครัวนำเข้ามานะครับจากเมียนมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น
นำเข้าหรือลักลอบครับ
ก็หลังไมค์คุยอีกทีได้ไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวนี้อาหารพม่านี่พี่ก็เป็นคนพม่าด้วยป่ะครับ
เป็นคนไทยค่ะ
เอาคนไทยเหรอครับโอเคนะฮะเมื่อกี้เราอธิบายถึงไหนละ
ยำเส้นพม่า
ยำ
ยำเส้น
ค่ะ
เส้นมาม่าแล้วก็มาถึงเนื้อแพะแล้ว
พม่าแกงแพะแล้ว
ใช่ครับ
มีอะไรอีกพี่มีอะไรอีก
ต่อไปก็คือเป็นใบกระเจี๊ยบนะครับผมอันนี้เป็นคล้ายๆเป็นยำของคนเมียนมาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเผ็ดนะครับเป็นการคลุกรวม
อ๋อ
เฮ้ยแปลกอันนี้เดี๋ยวผมขอชิมเอง
ใช่ครับเชิญเลยครับ
มันออกเปรี้ยวไหมฮะหรือว่า
จะออกเปรี้ยวครับเอาไว้ตัดรสชาติอาหาร
เปรี้ยวนะ
เขาเรียกแก้เลี่ยน
ครับ ใช่แกเลี่ยน
ใช่ค่ะใช่
แก้เลี่ยน
feeling มันเหมือนผักดองเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม กินกับข้าวคุณ
ปกติเขาไปทานกับข้าวใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
อืม
คือคนเมียนมาเนี่ยครับจะเน้นข้าวเป็นหลักเหมือนคนไทยเนี่ยแหละครับทุกอย่างจะกินเนี่ยกินกับข้าวเขาไม่ได้มีอาหารที่แบบว่ากินเล่นๆนะไม่ได้มีขนมปังเขาจะกินทุกอย่างคลุกกับข้าวครับ
ครับ
อืมครับอันนี้อะไรพี่น่าสนใจดี
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรานะครับก็คือสลัดใบชานะครับหรือภาษาพม่าเรียกว่าลาพัตโตสนะครับ
ลาพันโตสเห็นบอกว่าใบชาที่ใช้คือเป็นยอดใบชา
ใช่ครับยอดใบชาที่เรานำเข้ามานะครับจากเมียนมาเรามีวิธีการปลูกของเราเองตั้งแต่เป็นเมล็ดนะครับเราปลูกมาแล้วก็เลือกเฉพาะยอดที่ผ่านคุณสมบัติและใช่ครับและเอามาหมักนะครับ
อ๋อครับ ครับ ดีที่สุด อืม
นำเข้ามาเอามาป่นทำเป็นอาหารให้ท่านได้กินเพราะฉะนั้นรสชาติเนี่ยเหมือนอยู่ที่นู่นเลย
อืม
อันนี้คือปลูกเองเลย
ครับ ปลูกเองเลยครับ
อร่อยเลยอ่ะ
รสชาติจะนัวๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะกลมกล่อม สวัสดีครับปลาร้าเทียบท่าครับ
ไม่คุยให้จบก่อนเหรอ
ครับปลาร้าเทียบท่าครับ
อันนี้คือไอ้ที่บอกว่าใบชาที่ทำมานี่
เป็นยอดชา
คือคัดมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือถ้าเราซื้อเราซื้อแบบว่าที่มันเป็นสำเร็จรูปใช่ไหมคะมันก็จะ
แล้วปลูกเอง ครับ คุยก่อนครับคุยทั้งคู่
ใช่ครับ
รายการเราเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับไม่มีรายการอื่นทำนี้นะครับ
ครับมีโอกาสเรียนเชิญปลาร้าเทียบท่านะครับขอบคุณมากนะครับ
วางไปแล้วพี่พูดทำไม
ใช่ใช่โฆษณาไง
พูดตาม
<laughs> อ่ะเมนูนี้
ไอ้ไม่ดูใหม่
โมฮิงกาค่ะ หรือว่าขนมจีนนั่นเองค่ะ
โมฮิงยา
โมฮิงกาค่ะ
โมฮิงกา
โมฮิงกา
ค่ะ
ของภาษาไทยก็คือเป็นขนมจีนแต่ว่าภาษาพม่าคือโมฮิงยาอ๋อโม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คืออันนี้เป็นแกงปลาช่อนใส่หยวกกล้วยนะครับแล้วก็ใส่ไข่คืออันเนี้ยส่วนมากจะเป็นอาหารเป็นคล้ายๆเป็นอาหารเช้าของคนของลูกค้าเรานะครับ
ฮิงกา ครับ อืม อ๋อครับ
จะสั่งมาวิธีการทานเนี่ยจะไม่เหมือนของบ้านเราบ้านเราเนี่ยจะเอาแกงราดเข้าที่ขนมจีนแต่ที่เนี่ยเขาจะเอาตรงเนี้ยเททั้งหมดลงไปในนี้คลุก
ครับ อ๋อคลุกแล้วก็ตักจาก
ครับรอสักพักหนึ่งใช่รอสักพักหนึ่งมันจะเข้าเนื้อแล้วทานครับ
ลองทำให้ดูหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับเชิญพี่ติ๊กครับ
พี่ติ๊กเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมทำมันจะหกครับ
เมื่อกี้เห็นพี่ติ๊กบอกว่าวิถีของคนพม่าเวลาก่อนที่จะมาทานจะต้องอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ คือเวลาแขกมาที่บ้านหรือว่าไปตามร้านอาหารนะคะจะเสิร์ฟด้วยชาร้อนอันเนี้ยค่ะ
ครับ อ๋อนะ
แล้วก็ชาวคนพม่าจะไม่ทานของเย็นเท่าไหร่จะทานแต่ชาร้อนกันค่ะ
อ๋อ
ถ้าลูกค้าชอบเปรี้ยวก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ
ครับนี่
เนี่ยค่ะ
ปึ๊บเราต้องคลุกไหมครับ
คลุกค่ะแล้วก็บีบมะนาวลงไป
ทำไมมือผู้จัดการผมสั่นๆวะ
ถ้าทานผักชีก็ใส่ลงไป
อ๋อ ใส่ได้เลยครับเอาแบบตามวิถีที่เขาบอกว่ารู้สึกอร่อยที่สุดขออนุญาตเป็นช้อนตัวเองนะ
ได้เลยค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ไม่มีช้อนกลางนะ
เป็นไงฮะ
ยังไม่อยาก อืมกินง่ายนะไม่มีฉุนไม่มีอะไรเลยคือกินง่ายเลยอ่ะ
อาหารรสชาติจะนวลๆทุกจานนะครับอาหารเขาจะไม่ได้มีเปรี้ยวโดดเผ็ดโดดหรือว่าแบบว่าเหมือนบ้านเราอะครับ
อืม อืม จริงแล้วร้านฟิลเนี่ยคือมีหลายสาขาแล้วที่พม่า
มีอยู่ประมาณ40สาขาทั่วประเทศ
อืม
40 สาขาทั่วที่พม่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โหก็เป็นร้านดังสิอย่างนี้
ถ้าเปรียบแล้วก็คือน่าจะเป็นอันดับหนึ่งครับ
ร้านอาหารอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมพี่แต่ว่า
ใช่ครับที่เป็นเชนนะครับ
ฟิลร้านฟิลมีที่เมืองไทยร้านเดียว
ตอนนี้ใช่ครับเรามาเปิดเขาเรียกว่าเป็น authorized dealer นะครับของตัวแทน
ครับ
ครับ
จำหน่ายแบรนด์นี้นะครับณตอนนี้สาขาหลักอยู่ที่ราชดำริซอย1นะครับผมติดกับท่าเรือประตูน้ำนะครับผมใครสนใจอยากจะเปิดร้านอาหารเมียนมา
อ๋อ ครับ
ครับ
ติดต่อมาทางเราได้
อืม
อ๋อ
ตามที่อยู่ข้างล่างนี้
รสชาติอาหารเนี่ยถือว่าอร่อยแล้วล่ะแต่อยากรู้ราคานิดนึงราคาแพงไหมพี่
ไม่แพงครับ
ไม่แพงอ่ะบอกหน่อยชานี้เท่าไหร่
ขนมจีนหรือว่าประเภทยำ
ตื่นเต้นไม่ถูกเลยเดี๋ยวกัน
ราคา75 บาทนะคะ
แล้วฮะนี่อร่อยอย่างนี้69 บาทเองเหรอราคานี้ไม่แตกต่างจากยำทั่วๆไปของไทยเลยเนาะแต่ว่าเป็นวัตถุดิบจากพม่าด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เออเจ๋งเนาะครับ
คือเทียบเท่ากับราคาก็คือราคาร้านอาหารของบ้านเรานี่แหละ
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าเป็นอาหารพม่าที่คนไทยจับต้องได้แล้วก็ราคาแบบโอเค
แต่อีกหนึ่งอย่างที่เด็ดของร้านนี้นี่เลยครับผมนี่เลยนะครับหลายคนสงสัยคืออะไรนี่คืออะไรครับพี่
อันนี้คือเมเมียลที
เมเมียวที
ก็คือแปลเป็นไทยว่าเป็นชานมของทางเมียนมานี่เอง
อ๋
นะครับ
อ๋อเฮ้ย
อ
ครับ
สีเหมือนชาไทยเลยนะ
ที่ลอยๆอยู่เนี่ยคือหน้านมเราเอานมสดมาตุ๋นจนได้มีหน้านมเพิ่มความมันนะครับความ
เออ อ๋อ อันนี
อ๋อ
มันความกลมกล่อม
้ไม่ใช่เชื้อรานะครับอันนี้เป็นไขนมนะฮะ
จริงๆมันเแบคทีเรีย
ตกลงดีไม่ดีเนี่ยพี่ตกลงกินได้ไหมฮะ
อร่อยปากลำบาก
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ก้นแน่นอนครับ
ไหนลองชิมหน่อยลองชิมหน่อย เฮ้ยมันอร่อยมากอันนี้บอกว่าของแรเลยเพราะว่ากลิ่นนมเนี่ยมันขึ้นจมูกหอมมากมันแตกต่างจากชาไทยของบ้านเรานะกลิ่นจะละมุนมากเลยฮะนี่แก้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
แก้วละ45 บาทค่ะ
45 บาทคุ้มมากจริงๆชื่ออะไรนะฮะขออีกทีหนึ่ง
เมเมียลทีครับ
เมเมลที
เมเมียวทีอยากสุดท้ายนี้ให้พี่ฝากร้านหน่อยครับผม
ครับก็ ร้านอาหารนะครับ Feel เมียนมา Restaurant นะครับตอนนี้มาเปิดสาขาแรกที่เมืองไทยนะครับอยู่ตรงราชดำริซอย1นะครับติดกับท่าเรือประตูน้ำนะครับก็ใครอยากจะได้ทานอาหารพม่ารสชาติต้นตำรับนะครับแบบพรีเมียมร้านแรกร้านเดียวในประเทศไทยนะครับขอเรียนเชิญได้ที่ Feel ครับขอบคุณมาก
ครับผมนะครับอ่ะฝากรายการโภชนาเกรียนด้วยนะครับนะตอนนี้เรายังเปิดรีวิวอยู่ด้วยนะครับผมใครมีร้านเจ๋งๆร้านแปลกๆอย่างนี้นะครับส่งมาเลยส่งมาเลยนะฮะเรารอคุณอยู่วันนี้ไปละสวัสดีครับผมมากครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่